ขอบุญกุศลขอพรจากองค์หลวงตา คุ้มครองพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยม ครูบาอาจารย์พระลูกหลานทั้งหลาย ศรัทธาญาติโยมทุกท่านให้มีความสุขความเจริญมีความสุข และความเย็นใจปรารถนาสิ่งใดอยู่ในกรอบศีลธรรมขอให้สมหวังดังปรารถนา ตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรนะทีนี้เนอะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ระโส ยะถา
โย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง
อายุวั
ฑโกธนวันทโกสิริวันทโกยสวันทโกพลวันทโก วันวันทโก สุขวันทโก โห ตุสัพพทานทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตุจุปัทวาอเนกา อันตรายาภิวินัสสันตุจเตชะสาจยสิทธิธนังลาภังโส ทีภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจะยสวาสตวันสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส ทีภวันตุเต Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
สาธุ สาธุ
ครับ ต่อไปเรียนเชิญทุกท่านไหว้พระ